พิธีลงนาม MOU ในวันนี้นะคะก็ สมาคมการค้าการลงทุนเอเชียนสากลก็เป็นหนึ่งใน 5 หน่วยงานนะคะที่เป็นพันธมิตรของเราในการลงนามความร่วมมือ SME Privilege ในวันนี้นะคะซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ ส่งเสริม SME ให้มีสิทธิพิเศษหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะในด้านของการ ลดต้นทุนนะคะก็คือลดราคาสินค้าและบริการนะคะรวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยการเชื่อมโยง แหล่งเงินทุนต่างๆให้กับผู้ประกอบการนะคะแล้วก็อีกอันก็คือเป็นช่องทางการตลาดหรือช่องทางการจัดจำหน่ายให้ผู้ประกอบการค่ะในวันนี้ก็มี 5 หน่วยงานด้วยกันค่ะณปัจจุบันนี้นะคะหน่วยงานที่เป็นพันธมิตรในส่วนของ SME Privilege ก็มีประมาณ 50 หน่วยงานแล้วนะคะทั้งภาครัฐและเอกชนที่จะช่วยเหลือ ผู้ประกอบการในทุกๆด้านนะคะเป็นสิทธิพิเศษหรือสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการที่สสว.ก็ได้รังสรรค์หรือนำมา เป็นประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการในการดำเนินธุรกิจให้เข้มแข็งเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะถ้า SME สนใจโครงการนี้นะคะสามารถเข้ามาใช้บริการได้กับ SME Privilege ของเรานะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน SME Connect นะคะแล้วก็ สามารถเข้ามาดาวน์โหลด แอปพลิเคชันนะคะแล้วก็สมัครได้เลยง่ายๆมากค่ะ
ในส่วนของสมาคมการค้าการลงทุนเอเชียนสากลนะคะก็รู้สึกขอขอบคุณนะคะทางสสว นะคะโดยเฉพาะท่านรองปณิตาและก็รักษาการ ผู้อำนวยการของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะว่า ได้เชิญให้เราได้เข้าร่วม MOU ในครั้งนี้ด้วยนะคะในส่วนของสิทธิประโยชน์ที่ทางสมาคมจะมอบให้กับทางผู้ประกอบการ SME เนี่ยนะคะและก็คือ มีส่วนลดนะคะเกี่ยวกับค่าบูธต่างๆที่จะออก ไปเดินทางไปต่างประเทศโดยทางสมาคมเนี่ยก็จะดูแลทั้งหมดเลยนะคะในส่วนของ ตั้งแต่ เริ่มต้นเดินทางแล้วก็ไปจนถึงทำกิจกรรมที่ประเทศจีนนะคะในส่วนนี้แล้วก็อาจจะมีการจัดกิจกรรม Business Matching ให้นะคะแล้วก็ในส่วนนี้ก็ยังมีในเรื่องของการที่จะ study คือการศึกษานะคะดูว่าทางจีนหรือว่า เขาต้องการสินค้าอะไรแล้วประเทศไทยหรือว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ย มีสินค้าตามที่เขาต้องการไหมหรือกลับมาพัฒนาเพื่อที่จะให้สินค้าของไทยเนี่ยออกสู่ตลาดจีนได้มากยิ่งขึ้นซึ่งเศรษฐกิจจีนก็ความ จำนวนของประชากรของจีนนี่มีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นสินค้าไทยเนี่ยถ้าได้เข้าไปสู่ตลาดจีนสักตัวเดียวก็ได้นะคะก็สามารถที่จะ มีรายได้กลับเข้ามาในประเทศอย่างมากมายนะคะค่ะอันนี้ก็คือ ในส่วนของการที่ สมาคมที่จะเข้ามาทำ MOU กับทางสสวค่ะก็คิดว่า ประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยจะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้ค่ะ
ความรู้สึกนะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยสนับสนุน SME ร่วมกับสสวนะครับเพื่อให้ธุรกิจ SME เนี่ยมีระบบบัญชีที่ดีได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีข้อมูลในการบริหารจัดการได้ดีขึ้นมีองค์ความรู้ในเรื่องของการจัดการด้านบัญชีและการเงินดีขึ้นนะครับสิทธิพิเศษที่เรามอบให้กับสมาชิก SME ในครั้งนี้นะครับก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันนะครับในส่วนที่เป็นส่วนลดของการใช้บริการโปรแกรมบัญชีออนไลน์พีคนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ training ในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการด้านบัญชีนะครับก็มีทั้งสองส่วนนี้ครับ
ก็วันนี้นะคะ Tellscore เราก็มีความยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมเซ็น MOU นะคะกับสสวในวันนี้ สิทธิประโยชน์ที่เรากำลังมอบให้กับSME นะคะก็คือว่าเรื่องของส่วนลดอันนี้แน่นอนเลยส่วนลดอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นเรื่องของ Influencer Marketing นะคะเรื่องของคำปรึกษาฟรีแล้วก็เรื่องของ บริการ Influencer Marketing หรือว่าการซื้อคอนเทนต์หรือยิง ad ผ่าน Influencer นะคะอันนี้จะมีส่วนลดพิเศษให้เลย แล้วก็ส่วนที่2ซึ่งเป็นข้อใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแบบ ทำเรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้นะคะอบรมเวิร์กช็อปนะคะติดอาวุธให้กับ SME นะคะให้กับ SME มีเครื่องมือการตลาดที่วัดผลได้แล้วก็ใช้ AI ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะสามารถสู้กับเรียกว่าเศรษฐกิจที่กำลังฝืดเคืองนะคะแล้วก็นำสินค้าไทยออกสู่อาเซียนได้ด้วยค่ะ
ครับก็ผมกายจากตัวแทนจาก iPace นะครับเราเองก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านทรัพย์สินปัญญาและนวัตกรรมนะครับจริงๆก็รู้สึก ภูมิใจนะครับแล้วก็ อยากจะช่วยผลักดันนะครับให้ SME ไทยครับก้าวกระโดดด้วยทรัพย์สินปัญญานะครับไปต่างประเทศให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการร่วมมือกับสสวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับที่จะช่วยผู้ประกอบการไทยในการปกป้องทรัพย์สินปัญญาไประดับสากลนะครับสำหรับ privilege นะครับเพื่อให้ SME ไทยเนี่ยเรามองว่าเราจะมีส่วนลดการให้บริการด้านทรัพย์สินปัญญานะครับเพื่อปกป้องทรัพย์สินปัญญาแล้วก็แบรนด์ของผู้ประกอบการไทยทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับเราก็มีการอบรมนะครับเราก็มีการจัดอบรมอย่างต่อเนื่องเพื่อจะให้ความรู้เพิ่มโอกาสในการนำทรัพย์สินปัญญาและนวัตกรรมของคนไทยครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์และถ่ายทอดสิทธิ์ของเขาเนี่ยให้ต่างประเทศรวมถึงการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นเราก็มีแพลตฟอร์มที่รวบรวมทรัพย์สินปัญญาของคนไทยนะครับมากกว่า 5,000 งานแล้วก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับมีทั้งแบรนด์ลิขสิทธิ์แล้วก็สิทธิบัตรจำนวนมากซึ่งก็ถ้าท่านมีทรัพย์สินปัญญาเหล่านี้และสนใจหา partner เพื่อขยายธุรกิจไประดับโลกเนี่ยก็เราเชื่อมั่นว่าเราจะช่วยในจุดนี้ได้ครับผม
สวัสดีครับในนามบริษัท NHealth นะครับหรือว่า National Healthcare System นะครับ ความตั้งใจนะครับในครั้งนี้เราอยากจะใช้ศักยภาพนะครับในเรื่องของความเข้มแข็งในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็บริการทางด้านการแพทย์นะครับ สนับสนุนธุรกิจ SME นะครับและก็ผู้ประกอบการนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะผลักดันธุรกิจนะครับได้อย่างมั่นคงและก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเรามีความเชื่อว่า ธุรกิจ SME นะครับเป็นนกลไกที่สำคัญที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืนและก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ Privilege นะครับที่เราเตรียมมาให้วันนี้นะครับก็ ครอบคลุมนะครับผู้ประกอบการนะครับทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการประเภทธุรกิจอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจอื่นๆนะครับทั้งในเรื่องของแพ็กเกจนะครับการดูแลสุขภาพแล้วก็ส่วนลดที่ครอบคลุมนะครับนอกจากนี้เรายังอยากเป็นมากกว่าในเรื่องของศูนย์ตรวจสุขภาพนะครับเราอยากเป็นเพื่อนคู่คิดนะครับอยากเป็นที่ปรึกษาในด้านสุขภาพให้กับธุรกิจ SME และก็ผู้ประกอบการนะครับเพื่อจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนธุรกิจให้มั่นคงและก็ยั่งยืนไปตลอดไปนะครับขอบคุณครับ